สวัสดี สวัสดีทุกคน เดินไปทำงานพี่น้อง <laughs> จะ4 โมงแล้วดูบรรยากาศ วันนี้แดดดีครับพี่น้องโอ้ยมีแดดช่วงบ่ายๆแล้วจะนอกก็อุ่นมาทำให้อุ่นจักหน่อยจักนิดดอกเด้เพราะว่ามันหนาวพี่น้องแล้วหนิงใส่เสื้อมาตั้งสองตัวซับข้างในดามันหนาว8 องศา9 องศาถ้าดึกเนาะตอนเช้า5 องศาพี่น้องโอ้ยเลิกงาน4 ทุ่มมันก็สิหนาวจักหน่อยจักนิดแดดดีอุ่นค่ะบรรยากาศ <laughs> เขาหัวโล้นพี่น้องครับกล้อง ดูแดดดูแดดดวงตะวัน4 โมงทำงาน4 โมงเย็นเหมือนเดิม ทางไปหาเงินพี่น้อง <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนเลยที่มาชมคลิปหนิงนะจ๊ะเนาะบรรยากาศ ข้างทางเดินไปทำงาน ต้นไม้สวยงามพี่น้องท้องฟ้าปลอดโปร่งสวยงามนะข้ามถนน วันนี้เราทอดไก่นะจ๊ะ อันนี้หมักเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วก็มาชุบแป้งเนาะชุบแป้งเสร็จแล้วเราก็มาคลุกเกล็ดขนมปังพี่น้องคลุกไว้สักพักหนึ่งให้มันขนมปังมันเกาะก่อนเนาะเราค่อยเอาไปทอดนะจ๊ะ ลูกค้าไม่ค่อยมีค่ะช่วงนี้นะ เราก็ทอดไก่ ทอดกุ้งทอดอะไรรอหั่นปงหั่นผักจ้ะชิ้นไก่ก็นี่ค่ะ เราก็จะขาย4ชิ้น69 โครนนะคะ4ชิ้นประมาณ200 บาท <laughs> คือถูกที่สุดแล้วนะเนี่ย อาหารชนิดนี้ถูกที่สุดละนะนี่คือชิ้นหนึ่งนะคะ เราก็จะวางไว้ให้ขนมปังมันเกาะ เกล็ดขนมปังยังได้มาจากไทยเลยนะพี่น้องส่งตรงมาจากไทยเลยนะเดี๋ยวถึงจะเอามาให้ดู นี่เกล็ดขนมปังพี่น้องฟาร์มเฮาส์เลยพี่น้องจ๋าภาษาไทยส่งตรงมาถึงนอร์เวย์เด้อพี่น้องถุงละ1 กิโลเกล็ดใหญ่มากฟาร์มเฮาส์บริษัทดังด้วย <laughs> ในไทยนะจ๊ะอยู่เมืองนอกก็ใช้ของไทยด้วยจ้า <laughs> ใช้ของไทยกินของไทยด้วยจ้าอ่ะเอาลงที่ทอดเลยนะจ๊ะนี่ที่ทอดของเราจะเป็นแบบนี้ เรียงให้สวยงาม อู้ ไก่ชิ้น บางชิ้นก็ใหญ่ บางชิ้นก็น้อยนะจ๊ะ คละกันไปเนาะ เพราะว่าคนเรามือบ่เท่ากันพี่น้อง มันจะเรียง ให้น้ำมันมันท่วม กะว่าน้ำมันมันท่วมชิ้นไก่ นี่ แล้วเราจะทอดไฟกลาง ทอดไฟกลางๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน เราจะทอดไม่ค่อยเหลืองมากเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะทอดสองครั้งเด้อพี่น้อง มีคนอยากช่วย มีคนอยากช่วย <laughs> แต่นางทำไม่เป็นนะ Ja, litt her. โอเค Etterpå den. นี่ ทอดพอไก่สุก ต้องเอาเหลืองมาก ดูมือคุณ นี่พอละ เพราะว่าเดี๋ยวพอลูกค้ามาซื้อแล้วก็อุ่นเขาอีกแล้วจ้ะเนาะ เฮ้ย Hasparikum เยอะ เมนูนี้ขายดีมากเลย Hasparikum เผ็ดๆ ร้อนๆ มิสตัก อันนี้มีกุ้ง น้ำปี ซอสเหมือนกันนะจ๊ะ แต่เปลี่ยนแค่ไก่เป็นกุ้ง โอ้ย กำลังเดือดๆ เลยจ้ะ มีคนอยากทอดไก่ช่วย ดูพุง ต้มข่าไก่จ้า ทำน้ำซุปไว้นะจ๊ะพี่น้อง ถึงเวลาเราก็มาต้มใส่เนื้อใส่ผักนะจ๊ะ เราปรุงสำเร็จไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เคี่ยวจักนิดจักหน่อยให้มันเข้าเครื่องก่อนจ้ะ สักพักเราก็จะปิดไฟ จะเคี่ยวให้มันบกจักหน่อย ให้น้ำมันลดจักหน่อยนะคะ บีบมะนาวหอมๆ นี่ใส่พริกเผาด้วยเด้อจ้ะ มันก็จะสีแดงๆ หน่อยๆ นะ สีพริกนะ บีบมะนาวลงไปจ้ะพี่น้อง ปิดไฟเลยจ้า ชิมรสตามชอบนะจ๊ะ Pepper beef.
ไหนนี่ลูก ขาไก่ ต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่ บีบซอส หอมหอมพี่น้อง หอมเครื่องแกง หอมใบมะกรูดใส่ หอมข่า กับข้าวจ้า เขามาเอานะคะ โทรมาสั่ง เขาโทรมาสั่งจ้ะ นี่เราทำซอสผัดผักนะพี่น้อง เราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็จะใส่อันนี้ แป้งข้าวโพด ใส่ไปคนไป ใส่แป้งข้าวโพด เอ๊ะ เริ่มข้นแล้วจ้า หลังจากที่เราใส่แป้งข้าวโพดไปมันก็เริ่มข้นแล้วนะพี่น้อง นี่ แล้วก็จะตุ๋นไว้สัก 10 นาที ปิดไฟนะจ๊ะ แล้วมันจะไหม้ที่กระทะ นี่ซอสอันนี้คือขายดีที่สุดสำหรับร้านนี้จ้า ผัดเส้น ผัดเส้น ผัดเส้นพี่น้อง ผัดเส้นไข่ไก่ 3 ทุ่มกว่าแล้ว สงสัยจะเป็นกระทะสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เงียบละ น่ากินไหมคะพี่น้อง